สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ทหาร Red Talon ไม่รู้เรียกว่าทหารได้ไหมนะ ก็เป็นตัวละครพิเศษนะ ที่จะได้มาจากการเล่น Daybreak นะครับ แล้วก็เก็บแต้มมาเพื่อที่จะมาเรียก Red Talon เข้ามาอยู่ในบ้านเรานะครับ วิธีการเรียกก็เคยบอกไปแล้วเนาะ กดวิทยุกดที่ Daybreak แล้วก็เรียกนะครับ สองตัวนี้ จะต่างกันแค่ชุดนะ แต่มันยังมีตัวละครพิเศษอยู่นะครับ ที่เราเรียกมาแล้วมันจะไม่ได้มาในชุดของ Red Talon อย่างที่เราจะได้มาโดยปกติ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกัน อย่างที่เห็นว่าในฐานผมเนี่ยจะมีตัวละครตัวนี้นะครับ เป็น Red Talon ที่มีชุดมาแบบดั้งเดิมของมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เอาละครับ เราจะเห็นว่าตัวละคร Red Talon ทั้งสองตัวเนี่ยเวลาเราเรียกมาจะได้ชุดแตกต่างกันแบบหน้าจอนะครับ แต่มันยังมีอีกหนึ่งตัวละครเนี่ยที่ผมได้มาใหม่เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ อย่างที่ผมเจอนะครับ มีคนบอกว่ามันเป็นตัว rare นะ เรียกว่าค่อนข้างหายากเลยแหละ คือผมก็เรียก Red Talon มาก็เยอะนะครับ แต่เพิ่งจะได้ตัวที่มันแต่งชุดธรรมดาแบบนี้มา เอ่อ จะว่ามัน rare ไหม มันก็หายากอะแหละ rare ในที่นี้น่าจะหมายความว่ามันหายากนะ แต่กับ skill ของมันเนี่ย ผมมองว่ามันน่าจะคล้ายๆกับตัวอื่น เรียกว่าก็ไม่ได้แตกต่างสักเท่าไหร่ ก็พอดีผมมีตัวหนึ่งที่มี skill เดียวกันเลยครับ ผมจะเทียบให้ดูแล้วกัน ก็อันนี้เป็น skill เกี่ยวกับการน่าจะปลูกผักหรือเปล่าทำสวนเนี่ย แต่ว่ามันได้อาหารนะครับกับยาอย่างละหนึ่งต่อวันเลยนะ ค่อนข้างดีเลย ส่วนอันนี้เป็น skill ของมันนะครับ จะเห็นว่ามันลบหนึ่งคนงานเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าตัวละครที่มันได้มายากๆอย่างตัวนี้ มันมีอะไรดีมากกว่าพวกนี้หรือเปล่านะ ผมก็ยังไม่รู้นะครับ ใครรู้ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ ส่วน skill ตรงนี้ผมยังเก็บให้มันไม่เต็มนะครับ แต่เชื่อว่าเต็มแล้วมันก็คงจะไม่ต่างกับตัวอื่นๆ เนี่ยไม่ต่างกับตัวนี้หรอก เพราะว่าพวก Red Talon มันจะอัพ skill ได้แค่สายเดียวนะครับ เขาล็อกมาให้เลย เนี่ยทั้งสี่ skill นี้ถามว่าโอกาสได้ตัวละครตัวนี้มีมากน้อยเพียงใดผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ผมเรียกมาค่อนข้างเยอะนะ ผมเพิ่งจะเคยได้เป็นตัวแรก แล้วมีคนบอกว่ามันเคยมีตัวที่ใส่กางเกงขาสั้นด้วยนะ ที่ได้มา แต่อย่างที่เห็นว่าของผมเนี่ยมันแต่งชุดธรรมดาเลยครับ คือถ้าไม่บอกว่าเป็น Red Talon เนี่ยก็คิดว่ามันเป็นมันเป็นตัวละครธรรมดาที่อยู่ตาม map ตามเพื่อนบ้านของเราอะไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ เนี่ยครับจะยืนเทียบให้ดูว่าสองตัวละครนี้มีสาย skill เหมือนกันเลยนะ เป็น skill ทำสวนปลูกผักเนี่ย แต่ชุดมันจะแตกต่างกันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาให้ดูสั้นๆนะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างหายากนะครับ ใครมีตัวอื่นอีกที่คิดว่ามันแปลกๆกว่านี้ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ